การทำงานนิดนึงครับ
มันดูของแข็งอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับสสารทุกอย่างในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กของมัน
ฮะ
ซึ่งจะแตกต่างกัน
อืม
หลักการของการใช้เครื่อง จี ที สองร้อยเนี่ยก็คือเราจะตรวจหาอะไรเราก็เอาสารชนิดนั้นมาทำเป็น sensor card
ฮะ
แล้วใส่เข้าไปในนี้
ฮะ
ซึ่งก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น
อืม
สมมุติว่าเราใส่เรื่องของยาเสพติดยาไอซ์เข้าไป
ฮะ ฮะ
เมื่อเครื่องทำงานมันก็จะไปตรงกับยาไอซ์ซึ่งอยู่ในภูมิประเทศที่เรากำลังหา
อืม ครับ
เนื่องจากมีสนามแม่เหล็กที่ตรงกัน
อืม
ตัวเสาสัญญาณก็จะเบนไปหา
ครับ
แต่ลักษณะการใช้เครื่อง จี ที สองร้อย เนี่ยมันจะเหมือนกับเรื่องการใช้แผนที่เข็มทิศ
อืม
ก็คือต้องมีการเดินสอบเขาเรียกสอบแนวเส้นเล็งเดินเดินในแกน
ครับ
x แกน y
อืม
เพื่อให้แนวเส้นเล็งมันตัดกัน
ครับ
ก็จะกำหนดเป็นพื้นที่คร่าวๆได้อาจจะลักษณะรัศมีสักสามเมตร จริงๆแล้วเนี่ยในการปฏิบัติ
มันเหมือนเป็นเครื่องสแกนพื้นที่
เพื่อกำหนดพื้นที่ให้แคบลงว่าตรงไหนมีความน่าจะเป็นที่จะมีวัตถุระเบิดหรือวัสดุที่เราจะหาอยู่
อ่าก็คือใช้เครื่องสแกนเพื่อไปทางนี้ไปทางนี้อาจจะอยู่ในพื้นที่นี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ผมก็จะถูกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วจากนั้นก็จำกัดพื้นที่ให้แคบลงเพื่อค้นหาเป้าหมาย
ถูกต้องครับ
เชื่อมั่นเลยใช่ไหมฮะว่าจำเป็น
จำเป็นครับ
แล้วข่าวอย่างนี้ออกมาฮะท่านโฆษกอ่ะ
ข้อต้องทำความเข้าใจกันไปว่าหลักการทำงานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม
ทีนี้ต้องเรียนว่าในพื้นที่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความ
อืม
ความเชื่อมั่นมีโอกาสผิดพลาดไม่มียุทโธปกรณ์ใดในโลกนี้ที่ไม่มีความผิดพลาดเลย
ครับ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงพอแล้วสำหรับการฝากชีวิตของเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อืม ครับ
การปฏิบัติการทางทหารเนี่ยก่อนที่จะใช้เครื่องมือเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนของเขาคือการปฏิบัติทางทหารเนี่ยจะสามารถมี
อืม
เขาเรียก สิ่งบอกเหตุ
ครับ
ว่าตรงไหนมีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยง
อืม
แล้วก็ใช้เครื่องมือ จี ที สองร้อย ตรวจเพิ่มเติม
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี จี ที สองร้อย เราก็ก็คือคาดคะเนว่าจากสิ่งบอกเหตุที่ว่าแล้วก็ต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มี
อืม
มีความทันสมัยได้รับการรับรองอย่างเช่นเซเบอร์
ฮะ เออ
สี่พัน ซึ่งมันราคาแพงมากแล้วก็ต้องเข้าไปตรวจระยะใกล้
อืม
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจำกัดพื้นที่ให้มันแคบลง
เหมือนกับเป็นเครื่องชี้เป้าช่วย
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ คือลักษณะที่เครื่องที่แม่นยำเนี่ยมันจะต้องจำเพาะเจาะจง
ใช่ครับ
แล้วถึงเข้าไปใกล้ด้วยแต่เจ้าเครื่องนี้เหมือนกับพื้นที่กว้างขวางและสแกนตึ๊ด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 อย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่ออกมายังยืนยันว่าไม่กระทบกับคือด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะวันนี้เริ่มมีการพูดจากันเป็นต้นนักวิชาการบางท่าน บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เครื่องมือด้วยความเคารพนะฮะขออนุญาตนะฮะ ยืนได้นะฮะ
ครับผม
ผมไม่ทำพังนะฮะ เครื่องมือเนี่ยก็บอกว่าในนี้ไม่มีอะไรคือจะเอาก๊าซใส่สารอะไรซึ่งจะตรงกันข้ามกับทางเราที่ได้รับคำยืนยันเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะดูพวกสารระเบิดถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับ
นะฮะเป็นต้นว่าอันนี้คือดูไดนาไมต์
ครับ
ครับ
นะฮะอะไรต่างๆอันนี้คือกลุ่ม อาร์ ดี เอ็กซ์
ครับ
ครับ
ผมเข้าใจถูกไหมฮะได้ฮะท่านผู้ชมมาก็ก๊าซของสารแต่ละชนิด
ครับ ถูกต้องครับ
นี่กลุ่มสารเสพติดทั้งนั้นเลย
ครับ
ใช่
มีเฮโรอีนมีฝิ่นมีโคเคนมีอะไรยังไง
สามารถแยกประเภทของสารได้
นะฮะ
ตามความน่าจะเป็นของแต่ละพื้นที่
แพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โทรมาหาผมเมื่อสักครู่บอกคุณสรยุทธ์ ซาติก้าที่ไปตรวจพบเนื้อมนุษย์ ตรวจพบว่าจุดไหนมีโคเคนอยู่ก็ใช้เครื่อง
จีทีสองร้อย
จี ทีสองร้อยเหมือนกัน
งานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม
งานเนี่ยมันใช้งานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม
หลักการทางฟิสิกส์
อืม
งานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม
งานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม
งานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์
อืม